เอา วันนี้
เอา
<laughs> สีลุงการเกษตรจะทำอะไรเนี่ย
กางเต็นท์กางเต็นท์ <laughs> นี่ ไม้ก่อไฟนี่ไม้ก่อไฟโอ้
โอ้ยก่อไฟผิงบ่
ย นี่ อุ้ยทั่ว นี่
มีเรือด้วยนะเผื่อน้ำท่วม
ไฟ อุ้ย
ว้าย โหต้นเบลอ
ก่อไฟก่อไฟ ปรับพื้นที่กางเต็นท์กัน
<laughs> ดมขี้แมว
กางเต็นท์ข้างบ้าน นี่ฟืนนี่ ก่อไฟได้ เดี๋ยวเราจะเอา ต้นไม้ที่กินเอ้ย <laughs> ตกใจหมดพูดว่าอะไร เดี๋ยวเอาต้นไม้ที่กินได้มาใส่ สุดยอด
แล้วรากมันไม่เหลือเลยเหรอ
โอ้กระเบื้อง
เอาโยนไปนู่น
ตากำกระเบื้อง
โอ้
ก็อย่างดีนะเนี่ย
เออเอามาพิงไว้นี่ให้แก
ฮะ
พิงไว้นี่ก็ได้
นะ
แกไปเก็บมาจากไหนมันเนาะ
เดี๋ยวเด็กจะมาเตะนี่
เออมันไม่มาเล่นแล้วล่ะ เปิดเรียนแล้วไม่ค่อยมา เล่นกันแล้ว
เดี๋ยวเรา มาดูว่าเราจะเอาอะไรลงครับ
อุ้ย อ๋อ
เป็นดินทรายครับ ขุดให้
โอ้ เออเล็บ ไปเลย
มา
เล็บค่อย
ขุดให้มันเป็นดอนๆก่อนนะฮะ แล้วเราก็
ได้ลึกปะกดได้ลึกไหม
โอ้ลึก ข้างล่างเป็นกระดูกครับ <laughs> ขุดไปขุดมาเจอกระดูกทำไมวะ
เอ้ยเจอถ้าเจอหีบสมบัติอะ
ไอ้เอาหีบลงไปแล้วไว้
สมบัติเก่าไง ที่ไหนได้ ตรงนี้เป็นป่าช้าเก่า <laughs> เจอหัวกะโหลกทำไงวะเนี่ย
เนี่ย อ่ะโอเค